JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะไปทบทวน การนับเลขกันนะคะ เด็กๆ วันนี้เราจะไปนับเลขที่ทะเลกันนะคะ มานับเลขกันเถอะ เลข0ถึงเลข10นะคะ ให้เด็กๆไปสังเกตเลยนะคะ มาดูกันที่ภาพแรกเลยนะคะเด็กๆ เอ๊ะในแม่น้ำแห่งนี้มีอะไรอยู่คะ ไม่มีเลย ถ้าไม่มีเท่ากับเลขอะไรคะเด็กๆ ไม่มีจำนวนให้นับเลย เท่ากับเลข0นั่นเองนะคะ เพราะว่าในน้ำไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยเห็นไหมคะ เด็กๆจึงไม่มีอะไรให้นับนะคะ ก็เท่ากับเลข0นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆมาสังเกตในภาพนี้นะคะ เต่ามีกี่ตัวคะ เต่ามี1ตัว เท่ากับเลขอะไรคะเด็กๆ เต่า1ตัวเท่ากับเลข1นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเลข1อาราบิก เลข1ไทยนะคะ เด็กๆสังเกตเลข1ด้านล่างนะคะ จะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเลข1ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เต่า1ตัวเท่ากับเลข1นะคะ เราไปนับกันต่อเลยค่ะ เด็กๆคะปลาอะไรคะ ปลาโลมานั่นเองนะคะ เด็กๆ มีกี่ตัวคะ เด็กๆไปนับกันเลยค่ะ1 2มีกี่ตัวคะ ปลา2ตัวเท่ากับเลขอะไรคะ เท่ากับเลข2นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ เรานับได้2เราก็ต้องตอบ2นั่นเองนะคะ ไปนับกันต่อเลยค่ะ ในภาพนี้มีปลาหมึกกี่ตัวคะเด็กๆ เด็กๆไปนับพร้อมๆคุณครูรุ้งนะคะ1 2 3 ปลา3ตัวเท่ากับเลขอะไรคะ เท่ากับเลข3นั่นเองนะคะ เด็กๆนับได้3เด็กๆก็ต้องตอบเลข3นั่นเองนะคะ ให้เด็กๆฝึกนับแล้วก็ตอบให้ตรงตัวเลขด้วยนะคะ ต่อไปมาถึงตัวเลขต่อไป ปลาสีอะไรคะเด็กๆสีเขียวนั่นเองนะคะ มีกี่ตัวคะเด็กๆไปนับกันนะคะ1 2 3 4เท่ากับเลขอะไรคะเด็กๆ ไปดูคำตอบกันนะคะ เท่ากับเลข4นั่นเองนะคะ เด็กๆนับปลาได้4ตัว เด็กๆก็ต้องตอบเลข4นั่นเองนะคะ ต่อไปมานับปลาปักเป้ากันนะคะ มีกี่ตัวคะเด็กๆไปนับ พร้อมๆคุณครูรุ้งเลยนะคะ1 2 3 4 5ปลา5ตัวเท่ากับเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข5นั่นเองนะคะ เด็กๆเรานับได้5เราก็ต้องตอบ5นั่นเองนะคะ เด็กๆคะไปดูรูปภาพต่อไปนะคะ รูปภาพต่อไปเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปปลานั่นเองนะคะ ปลามีกี่ตัวคะเด็กๆไปนับพร้อมๆกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6ปลา6ตัวเท่ากับเลขอะไรคะ เรานับได้6เราต้องตอบเลขอะไรคะ ปลา6ตัวเท่ากับเลข6นั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปเป็นตัวอะไรคะเด็กๆ ปูนั่นเองนะคะ ปูมีกี่ตัวคะเด็กๆมาสังเกตในรูปภาพนี้กันนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะไปนับปูพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7ปู7ตัวเท่ากับเลข อะไรคะเด็กๆ เท่ากับเลข7นั่นเองนะคะ เรานับได้7เราต้องตอบเลข7นะคะ ให้เด็กๆฝึกทบทวนนับไปพร้อมๆกับคุณครูรุ้งด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเป็นอะไรคะ ปลาดาวนั่นเอง ปลาดาวเขาก็เป็นสัตว์ทะเลด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆเราไปนับปลาดาวกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ปลาดาว8ตัวเท่ากับเลขอะไรคะ เลขอะไรคะเด็กๆ ไปดูคำตอบกันนะคะ เลข8นั่นเองนะคะใครตอบ8บ้างคะเด็กๆ เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะแสดงว่าตอบได้ถูกต้องนะคะถ้าเด็กๆนับได้8เด็กๆก็ต้องตอบเลข8นะคะ ต่อไปไปนับกันต่อเลยนะคะ ปลามีกี่ตัวคะเด็กๆในหน้านี้ ในน้ำทะเลนี้ปลามีกี่ตัวคะให้เด็กๆไปนับพร้อมๆคุณครูรุ้งเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ปลา9ตัวเท่ากับเลขอะไรคะ เด็กๆนับได้9ตัวเด็กๆต้องตอบเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะตอบเลข9นั่นเองใครตอบเลข9คะเก่งมากๆเลยนะคะ ไปดูรูปภาพต่อไปนะคะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆรูปปลานะคะปลามีกี่ตัวคะเด็กๆไปนับพร้อมๆกันกับคุณครูรุ้งเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปลา10ตัวเท่ากับเลข10ปลา10ตัวเท่ากับเลข10ใช่ไหมคะเลข10เขียนแบบไหนคะ แบบนี้เองนะคะ เลข10มี1กับ0ถ้าเด็กๆนับปลาได้10ตัวเด็กๆก็ตอบเลข10นั่นเองนะคะ เด็กๆคะต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆมาเล่นเกมนะคะ ให้เด็กๆสังเกตมีเลขอะไรคะเด็กๆเลข1นะคะ แล้วให้เด็กๆมาสังเกตรูปภาพด้านล่างนะคะ เด็กๆคะเลข1อยู่ตรงไหน ให้เด็กๆระบายสีแดง ถ้าเป็นเลข1เด็กๆก็ตอบสีแดงนะคะก็คือระบายสีแดงนั่นเอง เด็กๆคะเลข1อยู่ตรงไหนบ้างคะ มีกี่ตัวคะเด็กๆไปดูกันเลยนะคะ เลข1ตัวที่1มาแล้วยังมีอีกไหมคะเด็กๆเลข1อยู่ไหนเอ่ย ตัวที่2มาแล้วนะคะยังมีอีกไหมคะเลข1มีอีกไหมคะ มีอีกนะคะหมดหรือยังคะเด็กๆเด็กๆคิดว่าหมดหรือยังคะ ในภาพนี้ยังมีเลข1ยังอยู่อีกไหมคะ เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะเด็กๆจะตอบได้ทั้งหมดเหมือนที่คุณครูรุ้งเฉลยไหมนะคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆเลข1ในหน้านี้นะคะก็มีอยู่1 2 3มี4ตัวนะคะมีอีกไหมคะเด็กๆมีเลข1อีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ เราไปเล่นเกมตัวต่อไปนะคะเด็กๆ ไปเล่นเกมตามหาเลข2กันนะคะ เลข2อยู่ตรงไหนบ้างคะเด็กๆ อยู่ตรงไหนบ้างนะ ให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ เลข2มีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีกี่ตัวคะเด็กๆชี้ได้เลยนะคะ มีกี่ตัวคะ ตัวที่1มาแล้ว ตัวที่2ตัวที่3หมดหรือยังคะ หมดหรือยังคะเด็กๆ ตัวที่4นะคะคำตอบก็คือเลข2มีทั้งหมด4ตัว เด็กๆคิดว่ามีเพิ่มอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปตามหาเลข3กันนะคะ เลข3อยู่ตรงไหนบ้างคะเด็กๆด้านล่างที่ยังไม่ระบายสีนะคะ เลข3เขาอยู่ตรงไหนบ้าง มีกี่ตัวคะเด็กๆ คิดว่าเลข3มีกี่ตัวคะ เด็กๆนับแล้วก็บอกคุณครูรุ้งนะคะ มีกี่ตัวคะ ไปดูเฉลยกันนะคะ มี1ตัว มีอีกไหมคะ2ตัวแล้วนะคะ มีอีกไหมเอ่ย3ตัว มีอีกไหมคะ มีอีกนะคะ ตัวที่4แล้ว หมดหรือยังคะเด็กๆ หมดหรือยังคะ มีอีกเพิ่มอีก1ตัวนะคะ เลข3มีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด5ตัวนะคะ ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตามหาเลข4กันนะคะ เลข4ตรงไหนคะเด็กๆที่ยังไม่ระบายสี มีทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆนับกันเลยนะคะ1ตัวมาแล้ว2 3 4 4ตัวแล้วนะคะ หมดหรือยังคะเด็กๆหมดหรือยังคะ มีทั้งหมด5ตัวนั่นเองนะคะ ใครตอบ5ตัวบ้างคะเด็กๆแสดงว่าตอบได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเราจะมาตามหาเลข5กันนะคะ ให้เด็กๆมาสังเกตด้านล่างเลย ด้านล่างที่ยังไม่ระบายสีนะคะ เลข5มีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตามหาเลข5กันนะคะ ตัวที่1มาแล้ว มีอีกไหมคะ ตัวที่2มีอีกไหมคะเด็กๆ ยังมีอีกไหม ใช่แล้วค่ะ ตัวที่3หมดหรือยังคะ มาถึงตัวสุดท้ายตัวที่4นะคะเลข5มีทั้งหมด4ตัวนั่นเองมีอีกไหมคะเด็กๆไม่มีแล้วนะคะครบแล้วนะคะ สำหรับ ในหน้านี้นะคะคุณครูรุ้งก็จะให้เด็กๆนะคะได้ฝึกสังเกตตัวเลขนะคะเพื่อเป็นการทบทวนการจำตัวเลขของเรานั่นเองนะคะเด็กๆคะต่อไปนะคะให้เด็กๆทำการบ้านกันนะคะ ค่ะไปทำการบ้านกันนะคะเด็กๆการบ้านนะคะก็อยู่ในหนังสือ เล่มนี้นะคะเป็นแบบเรียน คุณหนูเรียนรู้เลขนะคะให้เด็กๆหยิบขึ้นมาเตรียมไว้รอเลยนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาหรือยังคะจากนั้นนะคะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่24ก็คือหน้านี้นะคะมีเลข2กับเลข4เป็นเลขอาราบิกนะคะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนนะคะให้เด็กๆระบายสีอ่อนแล้วก็สีแก่ การระบายสีของเด็กๆนะคะเพื่อให้เด็กๆนะคะเรียงลำดับในแง่ของสีได้ เรามาดูที่ภาพแรกเลยนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ระบายสีเหลืองอ่อน สีเหลืองอ่อนอยู่ไหนคะเด็กๆ การระบายสีของเรานะคะ เราก็จะได้ไล่สีให้เด็กๆหยิบสีเหลืองมาแท่งเดียวนะคะ การระบายนะคะเด็กๆให้เด็กๆระบายได้เลย ระบายเลยนะคะระบายสีเหลืองได้เลยนะคะ เด็กๆก็ระบายสีเหลือง เป็นการระบายสีเหลืองระบายสวยๆนะคะคุณครูรุ้งไม่ได้ใช้สีจริงๆอาจจะไม่สวยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีได้เลยนะคะ เป็นการระบายสีเหลืองอ่อนนะคะ ให้เด็กๆระบายได้เลย เราจะระบายสีเหลืองอ่อนนะคะ สำหรับดอกไม้ดอกแรกของเราให้เด็กๆทำตามได้เลยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆใช้สีเดิมนะคะสีเดิมแต่เป็นการระบาย ให้เข้มกว่าเดิมใช่ไหมคะเขาบอกว่าให้ระบาย สีเหลืองแก่นะคะเด็กๆต่อไปนะคะเราจะไประบายสีเหลืองแก่นะคะ ให้เด็กๆหยิบสีเดิมของเด็กๆนะคะแต่ให้เด็กๆระบายซ้ำหลายๆรอบนะคะสีเขาก็จะเป็นสีเข้มนะคะ เด็กๆระบายได้เลยนะคะสีเหลืองแก่แล้วก็สีเหลืองอ่อนนะคะก็จะระบายแบบนี้นะคะ เป็นการระบายแบบนี้ สำหรับในภาพแรกของเรานะคะ ก็ได้เสร็จแล้วนะคะ ก็คือสีเหลืองอ่อนแล้วก็สีเหลืองแก่นั่นเองนะคะ เด็กๆคะมาสังเกตรูปภาพที่สองแก้วน้ำแก้วแรกเขาให้ระบายสี สีแดงอ่อนนะคะ สีแดงอ่อนนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆหยิบสีแดงขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆหยิบสีแดงขึ้นมาเลย สีแดงอ่อนนะคะ เราก็จะใช้สีแดงอ่อนระบายแก้วน้ำนะคะ ก็คือการขูดสีที่เบาๆนั่นเองนะคะ เด็กๆไม่ต้องขูดแรงนะคะ ก็จะได้สีแดง เป็นสีแดงอ่อนนะคะ เด็กๆไม่ต้องถูนานนะคะ เด็กๆก็ ขูดสีเบาๆ ก็จะได้ออกมาเป็นสีแดงอ่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆใช้สีเดิมนะคะ ก็คือสีแดงนั่นแหละค่ะ ให้เด็กๆใช้สีแดงสีเดิมนะคะ แต่เด็กๆระบายซ้ำนะคะ ระบายแบบว่า ใช้สีให้หนาๆนะคะ ก็จะกลายเป็นสีแดงแก่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆระบาย สีแดงแก่นะคะ ให้เด็กๆขูดสีให้นานๆ เขาก็จะเป็นสีแดงแก่ ส่วนอันภาพแรกนะคะ ให้เด็กๆขูดสีเบาๆนะคะ ให้เด็กๆระบายสีเบาๆ เขาก็จะเป็นสีอ่อน แต่ถ้าเด็กๆระบายนานๆ ระบายเข้มๆ เขาก็จะเป็นสีแดงเข้มนั่นเอง ก็คือการใช้สีแท่งเดียวนั่นเองนะคะ เด็กๆคะต่อไปนะคะ เป็นสี เขียวอ่อนนะคะ เด็กๆเป็นสีเขียวอ่อน ให้เด็กๆมาสังเกตนะคะ ลูกโป่งลูกแรกเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีเขียวอ่อนนะคะ เด็กๆก็หยิบสีเขียวขึ้นมานะคะ หยิบสีเขียวขึ้นมา จากนั้นเด็กๆระบายลูกโป่งได้เลย จากนั้นเด็กๆระบายลูกโป่งได้เลยนะคะ เป็นการใช้สีแท่งเดียวแต่เราจะ ถ้าเป็นสีอ่อนเราจะระบายบางๆนะคะ แต่ถ้าเป็นสีเข้มเราจะระบายนานๆนะคะ ก็คือการ ทำสีให้เข้มนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเป็นสีเขียวอะไรคะ สีเขียวแก่นะคะ ก็คือให้เด็กๆใช้สีแท่งเดิมนะคะ ขูดนะคะ ขูดนานๆ ระบายนานๆนั่นเอง เขาก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆระบายได้เลยนะคะ ระบายลูกโป่งได้เลยนะคะ สำหรับการบ้านนะคะ ก็ให้เด็กๆทำตามคุณครูรุ้งได้เลย ลูกโป่งของเราก็ได้เสร็จลงแล้วนะคะ ต่อไปมาถึงรูปภาพสุดท้าย รูปภาพอะไรคะเด็กๆ รูปภาพเสื้อนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายเสื้อสีฟ้าอ่อน แล้วก็เสื้อสีฟ้าแก่นะคะ ให้เด็กๆหยิบสีฟ้าขึ้นมาเลยนะคะ ให้เด็กๆหยิบสีฟ้าขึ้นมาเลย สีฟ้าของเราอันแรกนะคะ เราก็จะระบายสีอ่อน ก็คือการขูดสีไม่นานนะคะ ขูดเบาๆลงน้ำหนักสีเบาๆนะคะ เราก็จะได้ภาพสีอ่อนนะคะ ให้เด็กๆหยิบระบายได้เลย เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ภาพแรก เด็กๆก็ระบายตามได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นสีอะไรคะเด็กๆเป็นสีฟ้าแก่นะคะ สีฟ้าแก่ก็จะเป็นตัวนี้ เด็กๆใช้สีแท่งเดิมได้นะคะ แต่เด็กๆให้ขูดสีนานๆนะคะ สีฟ้าแก่นะคะ ก็จะ เป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆขูดสีไปนานๆ สีของเขาก็จะเข้มนะคะ ก็จะกลายเป็นสีฟ้าแก่นะคะ ให้เด็กๆระบายตามคุณครูรุ้งได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆการบ้านของเรานะคะ ก็ได้เสร็จลงแล้วนะคะ รูปภาพที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ ก็คือสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองอ่อนนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองอ่อน อันนี้เป็นสีเหลืองแก่นะคะ อันรูปที่สองเป็นสีเหลืองแก่ให้เด็กๆระบายได้นะคะ จากนั้นมาสังเกตแก้วกาแฟนะคะ แก้วกาแฟอันแรกสีแดงอ่อนนะคะ แก้วกาแฟอันที่สองสีแดงแก่นะคะ จากนั้นมาสังเกตรูปภาพที่สามนะคะ เด็กๆ รูปภาพแรก รูปภาพลูกโป่งเขาให้ระบายสี เขียวอ่อนนะคะ จากนั้นลูกโป่งอันที่สองให้ระบายสีเขียวเขียวแก่นะคะ จากนั้นให้เด็กๆมาระบายเสื้อสีฟ้าอ่อนนะคะ ก็คือตัวนี้ให้เด็กๆระบายสีฟ้าอ่อน แล้วก็ตัวสุดท้ายของเราก็จะเป็นสีฟ้าแก่นะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านของเราก็อยู่ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำการบ้านกันนะคะ วิธีส่งการบ้านนะคะ วิธีส่งการบ้านก็คือส่งมาที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจความถูกต้อง แล้วก็ประเมินพัฒนาการการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งกันทุกคนนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านของเรานะคะ ก็อยู่ในหน้าที่ 24 นะคะ ให้เด็กๆไปทำนะคะ ก็คือหน้านี้เป็นการระบายสีอ่อนสีแก่นั่นเอง เป็นการใช้สีนะคะ แท่งเดียวก็ได้หรือว่าเด็กๆจะใช้คนละแท่งก็ได้ แต่ถ้าเด็กๆใช้แท่งเดียวก็คือ สีอ่อนเราจะระบายเบาๆ ส่วนมาถึงสีแก่เด็กก็ระบายซ้ำๆนะคะ ระบายให้เข้มๆก็จะกลายเป็นสีแก่นั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านก็อยู่ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำการบ้านกันทุกคนนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกทบทวนการนับตัวเลขนะคะ นับจำนวนได้เท่าไหร่ก็ตอบตัวเลขนั้นนะคะ แล้วให้เด็กๆฝึกสังเกตตัวเลขด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว ก่อนจากกันนะคะ คุณครูรุ้งก็มีความห่วงใยจะมาฝากถึงเด็กๆเช่นเคยนะคะ ก่อนออกจากบ้านเด็กๆต้องใส่อะไรคะ ใส่แมสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีโรคอะไรระบาดคะเด็ก โรคโควิด-19 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ควรจะใส่แมสหรือไม่ควรออกนอกบ้านยิ่งดีนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ ล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ร่างกายของเราจะได้แข็งแรงนะคะเด็กๆ สำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
JSV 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 is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And